และเมื่อวานนี้ขณะเดียวกัน ตำรวจ ไซเบอร์ เปิดปฏิบัติการ Day Hunter บุกค้น 6 จุดกลางกรุงทลายเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ กรณีนี้เนี่ยเป็นกรณี hybrid scam ก็คือหลอกคนวัยเกษียณอายุเนี่ยลงทุน รวบสมาชิกในเครือข่าย 30 ราย ความเสียหายเบื้องต้นในขณะนี้ที่มีผู้เสียหายมาแจ้งเนี่ยท่านผู้ชมประมาณสัก 40 คน ความเสียหายไม่น้อยกว่า 200 ล้านบาท พลตำรวจโทวรวัฒน์ วัฒนครบัญชาผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ระบุนะครับท่านผู้ชม ตำรวจได้ตรวจสอบแอปพลิเคชัน 2 แอปคือ Penfo กับ IBTM มีกลุ่มผู้เสียหายส่วนใหญ่เป็นคนสูงอายุวัยเกษียณ
ถูกหลอกให้ร่วมลงทุนผ่านทั้ง2แอปมาแจ้งความกับตำรวจไซเบอร์แล้ว40รายรวมมูลค่าความเสียหายกว่า200ล้านค่ะ
รูปแบบ
จะใช้แอบอ้างผู้มีชื่อเสียงด้านการลงทุนอย่างเช่นอาจารย์คเชนเบญจกุลหรือดร.วิสิตองค์พิพัฒนกุลใช้วิธีสร้าง Facebook นักลงทุนปลอมขึ้นมา
คือสร้างเป็น Facebook ปลอมขึ้นมาเลยหรือ
หรือแฝงตัวเข้าไปใน Facebook จริงของนักลงทุนที่มีชื่อเสียง
แล้วไปแอบติดต่อ
ไปติดต่อเหยื่อโดยตรงในนั้นเพื่อจะเหมือนชักชวนให้มาลงทุนนะคะ
โดยคนร้ายจะสร้างตัวตนในไลน์ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนหมายถึงพอแนะนำตัวปุ๊บเรามาคุยกันทางไลน์ดีกว่า
เพราะว่าเราเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนจะแนะนำการลงทุนที่ได้ค่าตอบแทนสูงให้แล้วก็ให้เหยื่อแอดไลน์ส่วนตัวไปหาจากนั้นจะมีการสอนวิธีการเทรดหุ้นเมื่อเหยื่อหลงเชื่อจะให้โหลดแอปค่ะ
ติดตั้งแอป
ติดตั้งแอปในโทรศัพท์มือถืออ้างว่าเป็นแอปเกี่ยวกับการลงทุนซึ่งจริงๆก็เป็นแอปที่คนร้ายสร้างปลอมขึ้นมา
ผมเคยบอกแล้วมันทำแอปปลอมเนี่ยเหมือนจริงเลยเหมือนกับการลงทุนขนาดนี้ราคามีการเคลื่อนไหว1 2 3เคลื่อนไหวยังไง
จะดูเหมือน real time เลย
แล้วเหมือนมีชื่อเราเข้าไปลงทุนเท่าไหร่ได้เงินเท่าไหร่แล้วแต่เป็นแค่ตัวเลขในแอปปลอม
ค่ะ ปลอมค่ะ
มันไม่มีอยู่จริง
ใช่ค่ะ
และจะหลอกให้ลงทุน
เหยื่อก็เชื่อค่ะก็หลอกลงทุนกันไปหลายครั้งเลยนะคะสุดท้าย
แต่พอจะถอนเมื่อไหร่
ถอนไม่ได้คนร้ายจะอ้างเหตุผลต่างๆนานาแล้วจะอ้างให้โอนเงินเพิ่มไปอีกสุดท้ายพอเหยื่อไม่มีเงินโอนให้คนร้ายตัดการติดต่อ
ตำรวจไซเบอร์รวบรวมหลักฐานขอสัญญาออกหมายจับ 66 หมาย เมื่อวานนี้ปฏิบัติการค้นเป้าหมาย 6 จุดแถวพัฒนาการ จับผู้ต้องหาตามหมายจับได้ 30 คน มีทั้งแอดมิน
กลุ่มผู้จัดหาบัญชีม้าและผู้เปิดบัญชีม้าค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นดำเนินคดีนอกจากร่วมกันฉ้อโกงประชาชนแล้วยังดำเนินคดีข้อหาอั้งยี่ซ่องโจรด้วยท่านผู้ชม ตัวละครสำคัญ2ตัวชื่อปานชีวัน
อายุ33กับชานิพาอายุ39ค่ะ
ทั้งคู่เป็นบุคคลใกล้ชิดกับระดับหัวหน้าองค์กรที่เป็นชาวจีนนะ
ทำหน้าที่เป็นคนจัดหาบัญชีม้าและจัดหาคนมาทำงานในองค์กรค่ะในบรรดาของกลางที่ตำรวจตรวจยึดนะคะนอกจากคอมพิวเตอร์14เครื่องโทรศัพท์มือถือ6เครื่องยังมีสคริปต์เป็นบทสนทนาของคนร้ายที่เตรียมเอาไว้หลอกเหยื่อด้วย
นี่ ยกเป็นตัวอย่างท่านผู้ชมมีภาษาจีนแปลเป็นภาษาไทยเสร็จเลยหนึ่งบริษัททำอะไร เราเป็นบริษัทให้บริการข้อมูลการเงินมุ่งไปที่การซื้อขายตลาดหุ้นไทยที่ไม่โปร่งใสและกฎเกณฑ์การซื้อขายไม่สะดวก ให้ข้อมูลการเงินอย่างมีอาชีพแก่นักลงทุนอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยมันมีสคริปต์แบบนี้ท่านผู้ชม แล้วธุรกิจหลักๆของหุ้นไทย1เสนอรหัสหุ้น2เสนอจุดซื้อและขายหุ้นแม่นยำ3ให้ข้อมูลตลาดหุ้น นี่ปลอมขึ้นมาเหมือนเป็นบท
บท
สคริปต์นั่นเอง
แล้วบางช่วงนะคะในสคริปต์เนี่ยมีการแนะนำด้วยนะคะแนะนำกับคนที่เป็นคนหลอกเหยื่อ
อันนี้คือสคริปต์ให้สอนน่ะ
ว่า ใช่ค่ะ
ว่าอย่าถามเจาะจงเกินไป
ข้อมูลจะต้องคุยกับลูกค้าเรื่อยๆอย่าถามเจาะจงจนเกินไปเมื่อลูกค้าถามข้อมูลจากเราเราก็สามารถถือโอกาสถามข้อมูลเขากลับ
นี่
ลำดับข้อมูลเวลาถามให้จัดเรียงตามสถานการณ์จริงแล้วก็มีตัวอย่างมาให้ด้วยค่ะเนี่ยยกตัวอย่างข้อมูลที่1เวลาการเล่นหุ้นอายุการเล่นหุ้นคุณเล่นหุ้นมานานแค่ไหนแล้วคะปีนี้ก็ถือว่าไม่น้อยนะคะรวมๆแล้วรายได้เป็นยังไงบ้างคะอย่างเงี้ยค่ะ
นี่เห็นไหมเป็นวิธีการหลอกล่อ บางครั้งมีการหยอดคำหวานหรือชวนลงทุนอ้างผลกำไรยกตัวอย่างเช่น
การพบเจอกันก็คือโชคชะตาเมื่อพบเพื่อนที่รักการเรียนรู้ยินดีแบ่งปันคุณเคยคิดเกี่ยวกับการเลือกหุ้นอย่างครอบคลุมทางด้านเทคนิคและปัจจัยพื้นฐานไหมคะอัตราความสำเร็จของการเลือกหุ้นจะเพิ่มขึ้นอย่างมากนะคะสามารถดิฉันแบ่งปันรับน้อยๆกับคุณได้ถือว่าเป็นของขวัญในการรู้จักกันค่ะ
สคริปต์ ท่านผู้ชม น่าตกใจไหม
ค่ะ
ผมถึงบอกว่าเรื่องนี้ยังต้องติดตามกันต่อเนื่องเพราะขณะนี้ผู้สูงวัยคือเป้าหมายหลักเป้าหมายรองลงมาก็คืออาจจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นนักศึกษานะ เพราะบางทีอาจจะไม่ได้ดูข่าว
ค่ะ